เขาบอกว่าคุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ3ลุกลามเข้า4สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูมีโรคนี้มาได้ยังไง ค่ะสวัสดีค่ะธนพรเข็มทองค่ะคือเป็นโรคมะเร็งตอนปี 59ค่ะเป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมคือต้องนอนอย่างเดียวเพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้เราต้องใช้ลากไปลากไปมันทรมานมากเวลาขับถ่ายขอโทษนะคะต้องใช้มือแงะไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะหมอลงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไรแต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้าย3ก้อนและตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุมโรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยว วันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะก็ให้เรากลับก่อนเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลังและเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลยที่จะรักษาโรคโดนนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมากเราไปก่อนที่หมอจะนัดก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างนี้เขาเลยบอกว่าอะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จพอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างนี้เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ3ลุกลามเข้า4สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีกว่าคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุ23ปีลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลยทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ 3-4 เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะ6 เดือนที่หมอนัดไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ